เรียนภูเรือวิทยาท่านพยุงโพชัยนะคะได้ขึ้นวางผ่านพุ่มทองพุ่มเงินถวายธูปเทียนแพเปิดกลวยกระทงดอกไม้ขอเรียนเชิญค่ะ
ไปตรงนั้นดิ ใส่ไฟกันเนาะ
ค่ะ คุณแม่ดีเด่นนะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ค่ะนะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1คุณแม่จิรนันท์สุโขยชัยค่ะนะคะ
มุมนี้มันไม่น่าถ่ายเลยเนาะ
น่าถ่าย
มึงถ่ายมุมที่มันแบบไฟมันเป็นธรรมชาติเลย
และคนที่สองค่ะ คุณแม่กฤชพรศรีบุรินทร์ค่ะ ค่ะและคุณแม่ดีเด่นประจำปีประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะคุณแม่ขวัญดาวจำปาสิงห์ค่ะ
ไปดีกว่า
ฟ้าไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายนี่ไง
ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
จะเดินตามเขาไปไม่ได้
คุณแม่ใหม่สุวรรณชัยค่ะ
เอาก็กูจะเดินตามเขา
อันนี้จริงโรงเรียนมันไม่ควรถ่าย
และคุณแม่ดีเด่นในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะคะคุณแม่บังออนรูปสูงค่ะ
มันก็แค่แพนกล้องไป
คุณแม่ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ คุณแม่สุมาลีสุวรรณ
อย่าเดินไปนะอย่าเดินไปไกลเกิน
ค่ะขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเดี๋ยว ให้ขออนุญาตท่านผู้อำนวยการได้ร่วมบันทึกภาพนะคะกับคุณแม่ค่ะรักบริสุทธิ์ผุดผ่องใส
โอ๊ยไม่ไหวแล้ววะ
แทนทุกคำทุกถ้อยร้อยจากใจ
ไม่มันเจ็บมือมันเจ็บข้อมือน่ะ
เป็นมาลัยกราบแม่พร้อมน้อมบูชา ลูกๆทุกคนก้มลงไปกราบเท้าคุณแม่ค่ะ กราบเท้าคุณแม่แล้วก็มอบนะคะพวงมาลัยให้คุณแม่ได้เลยนะคะ ชื่อเรียกสั้นนั้นหนาคำว่าแม่ คุณมากแท้แลค่ามหาศาล
เดินช้าๆนะ
เพื่อบรรยายพระคุณนี้ให้อนันต์จึงตั้งมั่นกตัญญูตาตลอดไป
อ่า
อีกครั้งหนึ่งค่ะ ช่างภาพค่ะช่างภาพ ค่ะ
กิน
เราสามารถแสดงความรักต่อผู้มีพระคุณได้ทุกวันค่ะลูกแต่วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันพิเศษที่เราจะร่วมแสดงความรัก
ทำไมมึงแพนกล้องอย่างนั้นด้วย
นักเรียนนะคะคือนางสาวมัญการแก้วสังนะคะ